โมจินะครับ
โอ้อ่านได้ด้วยอ่ะน้องภูมิ
นะครับ
ใช่ครับเมื่อวานคุณนุชให้อะไรไปเป็นการบ้านอุ้ยการบ้านเยอะเลยนะเมื่อวานน่ะ ให้อะไรไปเป็นการบ้านคะทุกคนได้นี่ไปไหม
ไปครับ
นี่ไงธีรทรกับธีรพัฒน์ยังไม่ได้ไปเลยไม่มาเอาอ่ะ
แต่ว่าคุณครู
ครับผม
อุปกรณ์ไหนอ่ะนะครับครู
อะไรนะคะน้องภูมิ
ที่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณนุชนั่งเช็คก่อน
ไม่ใช่ คุณครูครับ
ว่าไปไหนนะคะภูมิได้มาแล้วใช่ไหมคะน้องน้ำ เข้ามาก่อนนะนี่เอามาเลยเอามาเลยมาเลยเดี๋ยวจะพาสารปลาตะเพียนน้องน้ำมีไหมลูกน้องน้ำมีไหมคะ ธีรพัฒน์กับธีรทรมีไหมธีรพัฒน์กับธีรทรไม่เป็นไรดูคุณครูก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้หรือตอนไหนคุณพ่อมาเอาอุปกรณ์นะคะแล้วค่อยเอาไปสานต่อนะโอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหมคะตอนนี้เดี๋ยวคุณนุชพาสานก่อนทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์น้องน้ำอยู่นี่นะน้องภูมิดูก่อนนะคะคุณนุชพาสานปลาตะเพียนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปทำ cooking นะคะ เด็กๆดูก่อนนะ
เอาไว้ผมบอกเล่นด้วย สุดยอดอ่ะ รู้จักจอ
อ่ะแล้วเจ๊ขาชี้โอเคค่ะเด็กๆมาแล้วค่ะไปตามหาอุปกรณ์มาเด็กๆดูนะนี่จะเป็นยาวแบบนี้นี่เรียกการนะคะเราเรียนโปรเจกต์เรื่องมะพร้าวนะทีละพันทีละทอนดูก่อนนะเดี๋ยวให้แม่มาเอาอุปกรณ์เสร็จแล้วค่อยไปสานต่อนะคะ อุปกรณ์คือเด็กๆมีกรรไกรไหมมีกรรไกรไหมคะน้องภูมิมีกรรไกรไหมน้องน้ำมีนะคะถ้าเด็กๆตัดไม่ได้เดี๋ยวให้คุณย่าหรือพ่อแม่ช่วยตัดนะคะนี่เด็กๆดูนะน้องน้ำดูนะน้องภูมิพร้อมยังตัดตรงนี้ลูกตัดปลายออกนิดนึงน้องน้ำพร้อมยังน้องน้ำตัดค่ะนี่นะตัดปลายออกนิดนึงนะคะตัดนิดนึง ทีละพันกับทีละทอนดูก่อนนะคะตัดออกแล้วจะเหลือแบบนี้นะคะคราวนี้ในก้านนี้นะคะจะมีแบบนี้การมาแบบสองใบคราวนี้คุณนุชจะให้ตัดเอาตรงก้านตรงนี้ออกนะคะให้เป็นใบสองทางเลยต้องใช้มีดหรือคัตเตอร์ค่ะตรงนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะให้คุณย่ากับคุณแม่ช่วยนะคะแบบนี้นะลองแบบนี้นะคะคุณย่าค่ะนี่นะคะน้องภูมิดูนะน้องภูมิดูไว้เดี๋ยวให้คุณย่าช่วยออกนี่นะคะต้องระมัดระวังนะคะนี่นะคะเราก็จะลอกไปให้เป็นใบแบบนี้ออกนะคะเราจะก้านออกค่อยๆนะคะเราจะตัดให้มันติดก้านเลยนะคะให้มันติดก้านเลยนะคะเพื่อให้ได้ใบเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะสานปลาตะเพียนกันเดี๋ยวใครไม่ได้อยู่ในสอนสดตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำตามคลิปได้นะคะจะมีคลิปของครูจอยนะคะแล้วก็คุณนุชนะคะให้ครูจอยสอนทำแล้วนะคะเมื่อวานนี้คุณนุชตัดต่อคลิปแล้วนะคะก็จะได้ออกมาสามส่วนเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะคุณย่าค่ะได้แบบนี้เลยน้ำแบบนี้นะเราเอาก้านนี้ไปก่อนนะเด็กๆก้านตัวนี้เอาไปถ้าเอาไปรวมกันนะคะก็จะใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอาไปทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาไว้ห้อยปลาตะเพียนคราวนี้เด็กๆมันจะมีเส้นแบบนี้สองเส้นอย่างนี้นะคะใบมันแบบนี้สองเส้นนะสองเส้นนะน้ำน้องภูมิหยิบมาเส้นเดียวก่อนหยิบมาหนึ่งเส้นก่อนหนึ่งเส้นนะคะหนึ่งเส้นนะหนึ่งเส้นแล้วเดี๋ยวทำไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะแบบนี้นะคะหนึ่งเส้นแล้วเด็กๆจับแบบนี้นะคะจะมองเห็นคุณไหมเอ่ยแบบนี้นะคะนี่นะคะนี่นะพันกับมือหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบน้ำน้ำลองดูพันกับมือแบบนี้ก่อนนะคะหนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วนะคุณลูกพันขึ้นไปอีกหนึ่งรอบค่อยๆพันขึ้นไปให้เป็นแบบนี้สองรอบค่ะให้เป็นแบบนี้สองรอบนะคะ แบบนี้สองรอบนะคะคุณครูรออยู่เอาไปช้าๆนะคะ น้องน้ำเก่งมากน้องคุณเก่งมากทีละพันทีละครรอกันนะลูกอุปกรณ์รออยู่เนี่ยแม่ให้มารับโอเคค่ะพอได้แล้วสองรอบแบบนี้นะคะเด็กๆอาจจะจับยากนิดนึงเดี๋ยวให้ผู้ปกครองช่วยคราวนี้คุณครูจะเอานิ้วออกนะคะแล้วก็ให้มันอยู่รูปทรงแบบนี้แล้วจับไว้แบบนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะ มือนึงได้แบบนี้นะคะเด็กๆอาจจะจับตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ผู้ปกครองช่วยจับอีกนิดนึงต่อไปมีใบมะพร้าวอีกหนึ่งเส้นนะคะเด็กๆหยิบหนึ่งเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนี้นะคะขึ้นมาแบบนี้นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะพับครึ่งแบบนี้นะนี่พับครึ่งแบบนี้นะหันด้านสีสดๆของใบมะพร้าวออกนะคะแบบนี้นะคราวนี้นะคะเราก็จะมีสองมือแบบนี้แล้วถ้าเด็กๆทำไม่ได้ผู้ปกครองช่วยนะคะค่อยๆทำไปคราวนี้คุณครูจะนำด้านนี้นะคะสอดเข้าไปในวงกลมแรกสอดเข้านะสอดเข้านะคะสอดเข้าลอดใต้แล้วคราวนี้ก็จะไปคล้องวงกลมที่สองค่ะนี่นะคะ คล้องวงกลมที่สองก็จะได้แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะได้ไหมคะ คุณครูรอคุณครูช้าๆนะคะ เด็กๆบอกเอ๊ะจะได้ปลาตะเพียนเล่นแล้ววันนี้ <laughs> เรามาลุ้นกันว่าคุณย่ากับผู้ปกครองใครจะทำปลาตะเพียนได้เสร็จก่อนนะคะคราวนี้ได้แล้วนะคะคราวนี้ให้เด็กๆค่อยๆดึงนะคะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะมือคุณนุชก็จะกว้างหน่อยคุณนุชก็จะค่อยๆดึงลงมานิดนึงนะคะดึงลงมานะคะดึงให้มันนั่นหน่อย ถ้าทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะคุณครูมีคลิปให้นะคะเดี๋ยวส่งคลิปกลับไปคราวนี้
นี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมมีคลิปค่ะคราวนี้เด็กๆก็จะได้แบบนี้คุณนุชขออนุญาตหันด้านนี้ให้นะคะแบบนี้นะแบบนี้นะคะสอดเข้าไปใต้นี้แล้วก็ไปโค้งกับวงกลมที่สองคราวนี้ด้านนี้ค่ะผู้ปกครองค่ะเส้นบนเอาไว้ข้างล่างเอาเส้นล่างค่ะเส้นข้างล่างสอดตรงนี้ค่ะสอดรูนี้ค่ะได้ไหมคะนี่นะคะเส้นล่างสอดจากรูนี้ออกไปค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ
ที่กินชิมไป
ค่อยๆดึงนะคะ
ปากไหล
ค่อยๆดึงค่ะนี่แล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ทะเบียนเหรอเนี่ย
ใช่ครับค่อยๆดึงค่อยๆดึงให้มันเข้ากันอันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าคุณครูรออยู่นะคะด้านหน้าเห็นชัดไหมเอ่ย คุณย่าทันไหมคะ คุณย่าทันไหมคะต่อไปคราวนี้คุณต้องพลิกข้างหลังนะคะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณย่าค่ะก็จะเป็นเส้นแบบนี้เส้นแบบนี้นะคะเราก็จะจับเส้นนี้แล้วค่ะสอดเข้าไปใต้นี้นะคะสอดเข้าไปใต้นี้ก็ค่อยๆดึงคราวนี้ก็ค่อยๆดึงทุกส่วนเข้าหากันแบบนี้นะคะค่อยๆดึงทุกส่วนเข้าหากันเลย เด็กๆเกิดอะไรขึ้นได้แล้ว <laughs> ได้หรือยังคะ ได้ยังคะได้เลย